แตกไปเลย ออกมาไหมฮะออกมาไหม
เวทีที่หนึ่งขึ้นเลยขึ้นเลยแตงหนึ่งนะ ขึ้นเลย
เขาก็ไปคำมันยิงเฮ้ย มันยิงเลยบ่เฮ้ย
หยุดแม่บุด เฮ้ยนี่เลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอเล่าขอเล่าขอเล่า ขอเล่าขอเล่า ยาวมันแล้ว ฮะ เท้าของเขา
เขาขึ้นเลยแล้ว
ของฮะก็ขึ้นคือเดียว ไม่เห็นนะครับเจ้า รถถือท้ายดูท้ายไปเที่ยวก่อน
อยู่ในมือนี่ของมึงไงเอ ลองถ่ายมันยื่นบ้างเอไหม บ้างเอขึ้นห่างยื่นเลยเหรอ
ได้ได้ได้วะ ได้
ได้ห้าแม่มันจับแน่นเข้าป่า
ได้บุบติดบ่ บุติดบ่
ขออนุญาตนะครับบอกไฟทุกบ้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้ หมดเวลาทำการแข่งขันแล้วนะครับสี่โมงแล้ว ปิดทำการแข่งขันครับ เพราะว่าหมดเวลาแล้วนะครับเอาไฟลงเลยครับสี่โมงตรงเลยครับปิดทำการแข่งขันครับ เพราะว่าแต่เศร้าเขาว่างอยู่เจ้าขัดคอจุด
แบน ยังเลยหมดเวลาก่อน
ให้เอากูนี่เฮ้ย
ขึ้นจับบึ้นขึ้นจับบึ้นขึ้นจับบึ้นจับบึ้นจับบึ้น โอ้ อัน หางเครื่องมาเท่าไหร่นักดนตรีค่าข้อมูลใครที่เราผู้ได้กินข้าวแรง ฮะ อ๋อคือว่าได้กินแล้ว พ่อเรียนเนี่ยแสดงว่าคือกันโจเลยว่าได้กินข้าวแรงด้วยกัน ครับครับอ่ะนะครับ ฝากผลงานเพลงช้าๆนะครับใส่นี่ใส่สินผู้บ่าวของเฮานะครับเป็นแนะนำขึ้นมาขึ้นมา
เท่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  เท่เท่
หลังจากนั้นไปให้นุชลีพรนะครับ เป็นสารต่อเป็นมาคนนะฮักอกฮักบ่คือในเด้อมอบให้ที่อย่างบุผมก็ลืมแล้ว <laughs> อาจจะให้ตามคำแนะนำกันแล้วกันนะครับ
เท่เท่เท่ วิดีโอวิดีโอเดี๋ยวคอยดู วี ซี ดี เดี๋ยวกูจะทำไม่เกินสองวัน
ขอเสียงคนที่สดชื่นหน่อยเร็ว สัญลักษณ์อย่าลืมนะครับสัญลักษณ์สดชื่น
เบอร์เกินสองมือเดี๋ยวกูเห็นให้กูเดี๋ยวกูจะต่อให้ อะไรเฮ้ยมึงความดิ รู้เปล่าศูนย์สามเจ็ดถ้ามึงความอ่ะ คุณบอกอัดไว้หรอวะ
เป็นตาหากะดอ
เออเออนี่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  เออศูนย์สามเจ็ด
เคยเป็นอยู่บ่
ศูนย์สามเจ็ด
คน ถ้าคนยังทำบ่เต็มที่
ว่ามันถึง
จะหาวิธี เริ่มใหม่ซะเป็นอย่าง
ไม่พี่หมดเลยโบจักแล้วเขา
กดมาเด้อเบื่อ ถ้าสู้บ่ไหว ลำพัง อายยินดีเป็นผู้รับฟัง ก็เมื่อรักมันรักแนะนำไม่เคยทำใจ ใจดีๆไว้ ให้อายดูแลหัวใจเธอ เรื่องร้ายที่ใจต้องเจอ นี่คือลุ่มโลกพัง บอกความมองบอกความเหงาเล่าสู่ฟังบ่ต้องเกรงใจ คนน่ารักยกหักจังได้ หรือจังใจซ้ำมันบอกคือ จดไม่เดินเบื่อ ขอเป็นเบอร์ใช้ไกลมือ คิดหอดก็ลืมเจ็บซื่อๆผ่านมาบ่ถือ ขอเป็นผู้มาซ่อมใจ จะเริ่มเริ่ม ผู้สาวผู้ใดอกหัก โอ้พี่พันธ์ขอเป็นคนตามใจให้ ให้อายดูแลหัวใจเธอ เรื่องร้ายที่ใจต้องเจอ นี่คือลุงโลกควายบอกความมองบอกความเหงาเราสู่ฟังบ่ต้องเสียใจ คนน่ารักที่อกหักได้ไง หรือจังใจซ้ำมันบ่คือ เป็นทหาร เราเฮ็ดได้สักอย่าง ถ้าบอกมีไผ ใจอายก็ยังหวัง
นี่ค่ะมีบทก่อนที่มอบให้กับกระเทยทุ่มตีกันวังหันนั่น กระเทยบ้านเฮาไม่ใช่ผู้สวยๆจะตีกันเด้อค่ะ ทุกวันนี้มีกระเทยมากสุดๆสวยสะดุดสุดเซ็กซี่มีมากหลาย เปรียบสิ่งของให้เลือกซื้อได้ดังใจ กระเทยไทยไร้ปมแดงโกอินเตอร์ ไทยฝรั่งยังลุ่มหลงลีลาเสียว ลองหนเดียวนี่ติดใจไปหลายหน กระเทยหนึ่งต่อผู้ชายเจ็ดแปดคน กระเทยจะทนแม้ขาดดิ้นสิ้นใจตาย อันผู้ชายไม่ต้องง้อผู้หญิงดอก หญิงกับกอกปิ้นปนกะล้นแสน ลองสิคะให้กระเทยทำหน้าที่ดูดโคยแทน ใหญ่เท่าแขนกระเทยรับได้โอ้ ไม่ก็ พี่ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจับเจ้าเจ้าหน้าที่ในร้านแม่ แจ้งจับได้ดีบอกคะนี่ ใส่เจ้าหน้าที่อยู่ใส่คะนี่ อ้าวเจ้าหน้าที่เข้ามาวันนี้ฉันขอแจ้งค่ะ เพราะฉันโดนของแข็งพวกผู้ชายหลอกตอกดากฉัน มันลวงล่อจนฉันหลงเชื่อใจมัน แล้วพาฉันไปที่มืดจนลับตา หลังจากนั้นถูกบังคับให้ถอดเสื้อ ถอดไม่เหลือจนนมปลอมฉันหล่นหาย หลังจากนั้นพวกมันซบพวกผู้ชาย มันเรียงรายเข้าแถวจับบัตรคิว คนที่หนึ่งมีถอดผ้าทำท่าเด้า คนที่สองอยากให้เราในช้าเว้าให้ คนที่สามใหญ่ยาวเรียวเสี่ยวได้ใจ เป็นอะไรที่ชอบขอขอบคุย โอ้ตัวนางก็ดิ้นหนีสุดชีวิต แต่หมดสิทธิ์จะให้ทำอย่างไรได้ โอ้ตัวนางนั้นบอบบางจนเกินไป จึงจำใจให้พวกเขาเด้าทีละคย ทีละคนทีละคนทีละคนแมนบอกคะ เดี๋ยวอีกสอยอีกทีหนึ่งจะไปเรียนใหม่คือเก่าละค่ะ ไม่ตาเดียวกัน
บอกว่าไปหาสาม
เอาสอย
สอยสอยคนเป็นพี่น้องสอย ต้องเป็นเสียง
ขอโทษนะนางหลงเสีย สอยสอยพ่อแม่พี่น้องฟังสอย เพิ่นวันนกยิบน้อยบินความปลายเตยพวกครูบามามาฟังลำมูนีพเรียกสีกระเทยทักด้านหลังขาด้าน ไปแล้วไปไปไป บอจืนกับบ่เป็นหยังดอกเบิ่งจับดอกข้าเจ้าหน้าที่มากละละ ก็ต้องจับก็ได้ค่ะ บาย
ขอโทษนะพี่น้อง เดี๋ยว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 
นะฮะ
ไปสงสัยซะเหลือเกิน
ผมไม่ได้คีย์บอร์ดสักวันหวย
อันกางเกงเป็นยังขึ้นแตกดากก็แตกดู ว้า โอ้ โอ้ยากจะนั่งอันเดียวเนาะ ยากพี่น้องเมื่อคีย์บอร์ดผมยากหลาย
ออกจากบ้านได้หลายมือกับผู้อยู่เล่าอยู่ละ
เออ เมียหนึ่ง
เพียงต้องการให้เธอเข้าใจ บ่ได้ไหมการสิ่งใด จิตใจมันมากไปไม่ได้เป็นบ้านเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ บ่ได้ไหมต้องการสิ่งใด บ่ได้ จิตใจมันมากไป